กลับมาจากประตูน้ำไงไม่รู้นะครับผมไปกี่วันตอนนั้น
ไปห้าวันครับ
เอาแล้วใครเป็นคนสนับสนุนทุนอะไรไง
ห้าวัน
อ่าปีปีนั้นปี
ครับ
สองพันแปด ครับทางมี
อ๋อ
พี ซี ที ครับโทรศัพท์บ้านเคลื่อนที่สนับสนุน
อ๋อมีสปอน
อ๋อ
มีสปอนเซอร์ครับ
เซอร์
อืม
นะครับผมอ่ะก็เลยน้อง Peem เนี่ยก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่ไต่เต้าขึ้นมาใช้เวลาฝึกฝนประมาณทักสามปีสี่ปี
สามสี่ปี
เออก็เรียกว่าประสบความสำเร็จถึงแชมป์โลกได้แต่ว่าอย่าลืมนะฮะสิ่งหนึ่งที่เห็นในตัวน้อง Peem คือมีความตั้งใจคือพอเราสนใจแล้วเราก็มุมานะฝึกซ้อมฝึกซ้อมฝึกซ้อมทุกวัน
ใช่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนอะแค่ควงปากกายังเป็นกีฬาได้อะ
และนี่ไงพอได้แชมป์โลกแล้วก็จะเลิกควงปากกาแล้วไปหาหญิงควงไปตั้งใจฝึก่ซ้อมฝึกซ้อมฝึกมุกยิง
ไม เขาก็ต้องฝึกต่อไปใช่ป่ะเนาะ
ลิงจักจักลิงจักจักเอออะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้อ่ะคนต่อมาคนต่อมาคนต่อ
จาก คนต่อมา
คนต่อ
น้องเอ
มาคนนี้
มาชื่อน้องเอ็มครับ
ม
น้องเอ็ม
ก็ได้ที่สามของโลกมาครับ
ที่สามของโลกก็คือ ตามหลังเยอรมันนิดเดียว
ครับก็
จ่อตูดเยอรมันเลย
ตอน semi-final ก็แพ้ Peem ครับแล้วก็
แพ้พี่ออฟโดนเขี่ยตกรอบกันเองอ๋อคือจับมันจะจับสาแบ่งสายมาแล้วก็มาเจอกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเขาสุ่มสุ่มจับฉลากว่าใครเจอใครครับและ
สุ่มก็คือมั่วๆนะ
เอ็มเอ็มก็โชคร้ายเจอไอ Peem พอดี
อ๋อซึ่งก็รู้ว่าไอไออ๋อนี่คือจริงๆถ้าวันนั้นไม่เจอไอ
อ๋อ
Peem เราที่หนึ่งของโลกแน่นอน
ไม่ครับก็ที่สอง
<laughs> คือ
ก็มีสิทธิ์ชนะมากกว่านี้ไง
คือตอนเนี้ยรู้อย่างเดียวว่าใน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 เว็บเราเนี่ยแพ้ไอ Peem คนเดียว
ครับ
อ่าถ้าถ้าไอ Peem ตายสักวันนี้เราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งอ้าวทีมงานจัดการ
นะ
ตีนิ้วให้หักเลย พี่บอกทำร้ายผม
ตีแค่นิ้วก็พอเนาะ
พี่บอกทำร้ายผมทำไม เออเลยฮะก็แสดงว่าจริงๆก็กำลังพัฒนาฝึกฝนอยู่
ครับ
วันหนึ่งก็จะชนะไอ Peem ให้ได้
ก็ไม่แน่ใจครับ
แน่เน่เน่ไอ Peem บอกเลยว่าไม่มีทางหรอก
นะ
ไม่มีทางเหรอ นี่เจ๋งว่ะ Peem คือเราได้ที่หนึ่งแล้วไงเรารู้สึกว่าเออเราเพียงพอเราอยากให้เพื่อนได้สัมผัสที่หนึ่งบ้าง
ใช่ป่ะ
ไม่ครับเพื่อนก็เก่งอยู่ครับ
เออ เอาเพื่อนเก่งอยู่เอาอวยกันเองยอกันมาเฮ้ยนี่เป็นอะไรกันมาสองคนเนี้ย
อ๋อยอกันไปยอกันมานะ เออแน่นอน
คิดอะไรกันมาเนี่ยคิดอะไรกันมาเนี่ย
อยากรู้ไอเนี้ยไอค่าควงปากกามีท่าไหนที่แบบยากๆไหม
เออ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 เอาอย่างนี้
อยากเอายากที่สุดดีกว่าอยากเห็นอ่ะ
อย่าเพิ่งยาก สอน basic ให้แกแกควงเป็นมั้ย
แล้วควงได้เนี่ย
สอนท่า basic ก่อนให้บอลลูนหนึ่งท่า basic ก่อนหนึ่งท่า
อ่ะ basic ก่อนก็ได้
ก็
อ่ะ
จับปากกาตรงปลายๆครับ
อ่าจับตรงปลายปลาย
แล้วก็เวลา เวลาจะทำก็ใช้นิ้วกลางดันนิ้วชี้หลบ แล้วก็จะจบอย่างนี้ครับ
โอ้ เดี๋ยวฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
หัวสมองอย่างบอลลูนในตักข้าวเข้าปากยังลำบากเลยนะครับผม
ต้องต้องให้มันเหมือนว่าต้องให้มันเหมือน โป้ครับ
นะฮะ
เอาช่างมันเถอะ
เอ๊ะมันตักข้าวเข้าปากยังลำบากเลยทุกวันนี้นะครับแล้วจะมาทักษะควงปากกา
เราเราอันไหนยากๆอ่ะท่าที่แบบเขาแข่งกัน
อ่ะถ้ายากเอา
เดี๋ยวให้โชว์ทีละคนแล้วกันครับ
ยากๆอ่ะ
อ่าเอา
เดี๋ยวให้โชว์ทีละคน
เอาทีละคนดีกว่า
เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวท่ายากที่สุดของอ่าน้องก่อน
เอาเอาที่สามก่อนดีกว่าที่สาม
อันที่สามก่อนดีกว่า
เออเออเออ
ก่อนดีกว่า
ที่สามก่อนดีกว่าเออ
เอาเอ็มก่อน
เอ็มถาม
ท่ายากที่สุดเลย
มึงอะไรมึงอะไรนี่ นี่นี่
อันนี้ยากสุดเหรอ
อ๋อคืออันนี้คือยังไงคะอธิบายนิดนึง
มันจะใช้ใช้นิ้วก้อยอะครับ แล้วก็เป็นการโยนปากกาแล้วเอานิ้วก้อยควงต่อด้วย
อืม
นิ้วก้อยจะเป็นนิ้วที่บังคับปากกาได้ยากที่สุดอะครับ
อ๋อ
จะเป็นนิ้วที่คนเราใช้ไม่ค่อยถนัด
เออ อ๋อ
ก็เลยจะเป็นท่ายากท่าหนึ่ง
ครับผมนี่ผม
แล้วจะมีการโยนต่อ
ใครบอกว่าผมใช้ไม่ถนัดเนี่ยผม มาผมใช้ขี้โม่ผมใช้นิ้วก้อย
น่าเกลียดพี่แจ๊คอะไม่อายเขาเลยเขาอย่ามาจับไวเลสนะ
ถนัด พอแค่ปั๊บอ่ะกิน ครับผมเออ
อ่ะ อันนี้คือ
อันนี้
มีท่าอื่น
ท่า
ท่ายากท่ายากมีท่าไหนที่อยากนำเสนออีกไหม
ไหมมีท่าอื่นไหม
ก็
เออทำไมต้องมองหน้ากันด้วยสองคนนี้เป็นอะไรกันไหมเนี่ย
มันมัน
มันเก่งมันเก่ง
มันมันมีมันมีท่าเยอะครับ
มันจะรู้ อ๋ออ่ะของเรานิ้วก้อย
เราก็โชว์ของเราไป เราก็โชว์ของเราไป
อ่ะไอไอของเราอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นท่า
นิ้วอะไรอ่ะ
สามสิบแปดนิ้วไงคือใช้ทุกนิ้วควงหมดไง เออเห็นไหมเห็นไหม โยนอ่าคือเรียกว่าโยนแต่นิ้วชี้
ครับ
แล้วก็มาจบที่นิ้วก้อยแล้วก็กลับมาหยุดที่นิ้วชี้
ครับมันจะวนวนกลับมาครับ
อ๋อ
มันจะวนๆหน่อยมันจะวนๆหน่อยอ่ะ
โอเค ต่อมา
มา แชมป์โลกของเรา
Peem มั่ง
นะฮะน้อง Peem
ครับท่าพันแขนครับ
พันแขน
ถ้าพันแขน
ครับพันแขน
ครับผมนี่แค่นั้นมีแค่สองแขนนี่ยังควงได้ขนาดนี้
เออถ้าเป็นทศกัณฐ์
ถ้ามีพันแขนนะโอ้โหตายเลย
อ๋อพันแขน
ปากกาควงแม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 ง
อะไรของพี่แจ๊คอะ
มึนหัวไปหมดเลยเหมือนมีอะไรคอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่ที่มือ
เอาอันนี้ดีกว่า ทำไง
อ่ะลองดู อันนี้พลาดอันนี้พลาดอันนี้พลาด นี่ของจริงอ๋อได้สองครั้ง มากที่สุดได้กี่ครั้ง
ได้ห้าครั้ง
ห้าครั้งและวันนี้ครับจะโชว์หกครั้งให้ดูครับผมโอ้โห โอ้ลองดูทีหนึ่งลองดูทีหนึ่ง อ่าได้สามได้สามเออยากนะยากนะ
สาม
เขาเป็นคนคิดท่าเนี้ยคนแรกของโลกที่เอาปากกามาวนรอบแขน
ควงที่แขน อ่าทีนี้ครับผมเราก็อยากจะให้น้อง Peem นะครับได้ดูว่า ว่าที่แชมป์โลกในปีหน้าเนี่ย
พี่คือพี่แจ๊คนั่นเอง
จะควงได้ขนาดไหน เขาคิดใช้แขนใช่ไหมครับผมใช้จมูกครับผมนี่ ผมใช้จมูกควงครับผมพร้อมนะครับดูให้ดีครับผม
อย่าพยายาม
ยังไม่ได้ทำเลยบอกอย่าพยายาม
พี่นอคิโอเหรอ พี่แจ๊คอะ
ทำไม่ได้
อะไรอะท่าอะไร
ลองดูนะ
ไม่เอาเดี๋ยวก่อน
ถามน้อง Peem ว่า ต่อจากแขนเราจะพัฒนาไปที่อวัยวะส่วนไหนอีก
มีมีมีท่าอื่น
หัว
โอเคโอเค
หัว
เออ ไอไอที่ยื่นยื่นมานอกจากนิ้วกับแขนเนี่ย <laughs> พี่ว่ามีอยู่ไม่กี่อย่างจมูกพี่ลองไม่ไหวป่ะเออเออมีไม่กี่อย่างอะ
ก็ก็น่าจะใช้ได้อยู่
ก็น่าจะเป็นขาใช้ขาควง เออขาควงไปเรื่อยๆลองดูนะถ้าทำได้มาโชว์ในรายการนี้ด้วยจะบอกแล้ว
นะ
วันหลังไปชนะเด็กขึ้นเครดิตบอกว่า ไอเดีย by Jack Rider
เออ
ควงควง
ควงปากกา
เออและพี่พัฒนาไปควงปั๊บ
เรา อะไรของพี่แจ๊ค
เข่าพี่ใช้เข่าควงอะฟับฟับเข่าพี่ควงอะ
อะไรของพี่แจ๊คก็ไม่รู้เราเราเราพี่ควงได้มั้งปะ
เออ
ได้ครับได้ครับ
ควงได้ควงได้ดิ
อ่ะลองให้พี่เขาควงมั้งดีกว่า
อย่างเงี้ยครับ
เออ เอออ๋อ
อ๋อแล้วพี่ไม่ไปแข่งกับน้องเขามั่งอะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไหวครับน้องๆเขาเก่งกว่าเยอะครับ
ครับผม
เวอร์จริงเหรอ
จริงครับเรามาบุกเบิกเราก็พัฒนาเว็บไซต์แล้วก็ให้น้องๆเขาเรียนรู้ข้อมูลในเว็บครับ
คือเรียกว่ามีสนามให้กับน้องๆที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาแชร์ไอเดียกันเสร็จแล้วเนี่ยใครจะพัฒนาไปได้แค่ไหนก็สุดแล้วแต่
อืมอืม
อ่าใช่ครับ
วันหนึ่งอาจจริงๆไม่ใช่วันหนึ่งอะณตอนนี้อาจจะมีคนที่เก่งกว่า Peem ก็ได้
อืม
แต่อาจจะยังไม่มีช่องทางเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า ไทยสปินเนอร์ ดอท คอม เนี่ยจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้เขาเนี่ยมาโชว์ความสามารถ
อืม
แล้วก็มาแข่งขันกันคืออย่าบอกว่าเอาแพ้เอาชนะเอาเป็นเอาตายแต่เราได้โชว์ความสามารถแล้วความสามารถเราไปให้โลกรู้เหมือนที่ Peem ทำเออนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ
เนาะ เนาะประเทศไทยก็ได้เป็นที่หนึ่งในแบบ
ถูกต้อง
ในเออในทั่วโลกบ้างอะถึงจะเป็นเหมือน
ในแบบเรื่อง เรื่องหมุนปากกาซึ่งไม่ได้มีประโยชน์กับสังคม
ไม่ แต่มันก็ยังเป็นที่หนึ่งแบบทำให้คนรู้ว่าเฮ้ยประเทศไทยฉันก็แบบมีอะไรนะ
คืออย่างงี้ไม่ได้มีประโยชน์เรื่องเรื่องแบบอะไรยิ่งใหญ่แต่อย่างน้อยเนี่ย เห็นความตั้งใจ
อืม
แล้วเรื่องนี้มันทักษะเรายังทำไม่ได้เลย
ใช
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอยากให้น้องทุกคนเนี่ยภูมิใจและวันนี้ใครที่ทำได้อยู่นะครับคลิกเข้าไปนะฮะถ้ายังไม่ได้เข้าไปเป็น
่
member นะครับก็เข้าไปที่ ไทยสปินเนอร์ดอทคอม
ไทยสปินเนอร์ดอทคอม
ตามที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับผมโอ้สุดยอดเลยยังมีอีกหลายคนผมเชื่อว่าในนั้น
นะคะที่มันขึ้นอยู่หน้าจอ
ครับ
นะฮะมีเยอะไหมสมาชิกของเราตอนนี้
อ่าก็ประมาณหมื่นห้าพันคนครับ
โอ้โหเยอะมาก
หมื่นห้าพันคน
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะคะ
ส่วนใหญ่เป็นน้องๆผู้ชายครับแต่ก็ผู้หญิงก็มีบ้างครับผู้หญิงก็มีบ้าง
น้องผู้ชายไง ผู้หญิงก็มีบ้างจะมาหา
อ๋อ
แต่ไม่ค่อยมาคุยในเว็บครับเพราะคุยแล้ว
เออ
Peem เขาชอบจีบครับ
เอา Peem ชอบจีบเออไอที่แบบไอที่แบบเดี๋ยวพี่สอนนะน้องสาวเลยใช้ชื่อเอ่อแบบชื่อย่อแบบเอ่อชื่อชื่ออะไรแปลกๆนะมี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 ถ้าไม่ใช้
อ๋อ อะไร
Peem มีอะไรชื่ออะไรนามแฝงในเว็บไซต์ไหม
อ๋อเหมือนเว็บไซต์บางเว็บที่มี
เออเออเออ
น้องอะไรอย่างนี้น้องแบบเออเข้าใจแล้ว
เอ อเออ น้อง น้องคิโคแมนอะไรอย่างเงี้ยเออฮะก็ไปเจอแบบโรคจิตโรคจิตอาจจะเป็นในนั้นอาจจะเป็น Peem ก็ได้นะครับผมนะฮะก็เรียกว่านะครับผมมีความสามารถมากสุดท้ายนะฮะอยากให้น้องๆแต่ละคนก่อนก่อนจะไปถึงพี่ใหญ่เจ้าของเว็บนะครับผมได้ฝากอะไรแก่เพื่อนๆนะฮะที่เรียกว่าอยากจะลองหาเวลาว่างมา
เออ
ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากให้ฝากอะไรกับเพื่อนๆชาวแอมฟันนิดนึงครับ
ก็ใครที่อยู่ที่บ้านนะว่างๆไม่มีอะไรทำก็มาควงปากกาด้วยกันได้ครับ
ว่างๆไม่มีอะไรทำครับ
เดี๋ยว
ก็มาควงกันแล้วกัน
ก็แบ่งเวลาให้ถูกก็ตั้งใจเรียนด้วยตั้งใจควงปากกาด้วยครับ
เอ้ยแต่
อย่าอย่าให้คะแนนตก
เออ
ฟังไปด้วยแล้วควงไปด้วยอะไรอย่างงี้
เออ เออ เออเอออ่ะของทีม
ครับก็ใครสนใจก็มาโค้งด้วยกันครับ
เออหมายถึงผู้หญิงนะครับใครสนใจ Peem ก็มาควงกับ Peem ได้ครับ Peem ก็ยังไม่ได้มีใครควงเป็นเรื่องเป็นราวอยู่
แล้วสนุกด้วย
สนุกด้วยเออสนุกด้วยเสริมไงเสริมอ้าวมาดูนะฮะพี่ใหญ่ของเราบ้างนะพี่เจนะครับผมมีอะไรไหมบอกน้องๆหน่อย
ครับผมก็น้องๆคนไหนนะครับถ้าสนใจควงปากกานะครับถ้าดูรายการนี้แล้วสนใจนะครับก็ search ว่าควงปากกาหรือหมุนปากกาก็ได้นะครับแล้วก็จะ
เอ่อ
เข้ามาในเว็บเราครับ ไทยสปินเนอร์ ดอท คอม ครับก็จะมีวิดีโอสอนมีวิธีสอนประกอบปากกามีทุกๆอย่างเกี่ยวกับการควงปากกาให้เรียนรู้กันครับในเว็บไซต์ของเรา
ในทัศนะของพี่เจเองเนี่ยนะที่เป็นแบบพี่ที่ดูแลน้องๆเนี่ยนะครับผมอยากจะพูดถึง
อืม
เรื่องประโยชน์ของมันคือบางคนเนี่ยอย่างอย่างผมพูดเล่นอย่างเงี้ยนะเฮ้ยควงปากกามันมีประโยชน์อะไรนักหนาวะเฮ้ย
ไม่เขาต้องมีสมาธิเนาะ
มันแบบ อ่าเนี่ยเราอยากจะให้พี่เจช่วยสรุปจากภาพที่เราเห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นเว็บไซต์จนถึงวันนี้
ครับตั้งแต่เริ่มต้นเว็บไซต์ก็การควงปากกาครับประโยชน์ของมันอย่างที่เห็นนะครับอันดับแรกคือมันเป็นการฝึกทักษะทางมือก็คือไม่ใช่ใครจะทำได้มันต้องอาศัยความอดทนการฝึกฝนก็คือและการพัฒนาทักษะทางมือเนี่ยมันก็ช่วยพัฒนาทักษะทางสมอง
เออ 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 ครับ อืม อืม
อย่างการเห็นน้องเอ็มเนี่ยสามารถควงได้สองมือก็จะพัฒนาสมองทั้งสองซีกด้วย
อืม อืม อ๋อ
ครับแล้วก็น้องๆบางคนเขาบางทีเงียบแต่ก่อนเป็นเด็กเงียบๆ
อ๋อ
เออเออ
ช้าๆ ได้มาควงปากกาได้มาเจอเพื่อนฝูงก็มีพูดคุยอะไรกับเพื่อนมากขึ้นแบบพัฒนาการเข้ากับสังคมมากขึ้นก็มีสังคมในเว็บไซต์
พัฒนาทักษะ อ๋อ
อืม
แล้วก็มานัดเจอกันนัดคุยกัน
อ๋อ
คือเป็นการชอบสิ่งเดียวกันแล้วก็มาเจอกันได้เจอสังคมใหม่ๆเจอรุ่นพี่รุ่นน้องมี
อ๋อ อ๋อ
รู้จักพี่ที่เรียนมหาลัยบ้างรู้จักน้องที่เด็กกว่าบ้างอะไรเงี้ย
เออ ก็แนะนำไปสู่เรื่องดีๆอื่นๆต่อไป
เออก็แบบใครเล่นบีบีแล้วนิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็มาควง
ครับผม
ก็ได้นะเนี่ยเห็นปะ
มันล็อกตั้งแต่เล่นบีบีแล้วครับไม่ทำมันล็อกควงอันนี้ก่อนแล้วครับ
ไม่มันแบบมันทำให้นิ้วแบบไอ้นี่ได้เนาะมันก็แบบเนาะเป็นทำไมออกกำลังกายนิ้วใช่ปะ
อะไรแบบนี้นะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็เรียกว่าถือเป็นอีกทางเลือกนะครับที่รายการของเรานะฮะนำมานำเสนอนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากหากิจกรรมใหม่ๆทำนะฮะก็ลองคลิกเข้าไปครับที่
ค่ะ อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสปินเนอร์ ดอท คอม วันนี้ขอบคุณตัวแทนทั้งสามจากเว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะให้น้องควงนะอ่ะ
ก็ขอให้พัฒนาแล้วก็มีแชมป์โลกเยอะๆต่อไปก็แล้วกัน
ควงปากกาปิดเบรก ใช่ปะ
เดี๋ยวควงปิดเบรกหน่อยนะครับผมกลับมาช่วงหน้านะครับกับ ว้าวอัปเดตนะครับสองข่าวรอคุณอยู่ช่วงหน้าครับ
마냥 기다리기만 할 뿐 사사뿐이 내게 다가와 주기 girl 우리 처음 만난 때처럼 풋풋하던 그때처럼 이런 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 저런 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 너와 내 사이의 끝.